ไม่เห็น ทำยังไงดีล่ะครับ ยืน อ๋อนั่งนั่ง ขอนั่งแป๊บหนึ่งนะครับ อาจจะมียืนบ้าง แต่ว่าขอดูเนื้อนะครับ เพลงนี้เนื้อค่อนข้างเยอะครับ เพลงนี้แบบจริงๆ เป็นเพลงที่เพิ่มมา ไม่นานครับ เพราะว่าแบบ ตอนแรกกลัวว่าจะร้องไม่ได้ แต่ว่าด้วยความอยากร้องให้ทุกคนฟังมากๆจริงๆ ก็เลยขออนุญาตดูเนื้อนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ เนื้อหายครับ <laughs> เนื้อหายแผ่นหนึ่งครับ <laughs> จริงๆผมชอบ feel แบบนี้มากเลยนะ นั่งแล้วก็ร้องอ่ะ มันแบบ แล้วเพลงนี้ผม อ๋อชอบอะครับ มันเป็นเพลงที่ฟังแล้วสบายใจมากๆเลย มีใครรู้จักบ้างไหมครับ อ๋อยังไม่ได้บอกเลยมีเพลงอะไรครับ ลืม เพลง Stuck in the Middle ครับ